สอนทำภาพประกอบประกอบกันแบบนี้หน่อยค่ะแม่ซูน่าทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ง่ายๆมากไปค่ะ วันนี้ขอนำเสนอแอปนี้เลยนะคะ PicsArt ค่ะ เข้าไปเลย กดเครื่องหมายบวกให้เราเลื่อนนะคะ แล้วก็หาตัวเป็นสี่เหลี่ยมสีขาวนี่เลือกขนาดของรูปภาพด้วยนะคะ โดยการกดมาที่เครื่องมือค่ะ จากนั้นมาที่ตัดรูปนะคะ อ่าเราก็เลือกขนาดได้เลยว่าเราจะเอาไปโพสต์ตรงแพลตฟอร์มไหนเนาะเราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะอ่ะตรงนี้ซูน่าขออนุญาตเลือกตัวสี่เหลี่ยมเนาะเออก็จะเป็นตัวนี้เหมือนเดิม กดเครื่องหมายถูกให้เราเลื่อนด้านล่างนะคะ แล้วมาเจอคำว่าเพิ่มรูปภาพค่ะ กดเข้าไปหารูปภาพที่เราจะทำการเอาไปใส่ในกรอบเมื่อกี้โดยการติ๊กแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมมันก็จะเพิ่มรูปด้านล่างนะคะ เราอยากได้รูปไหนเราติ๊กเข้าไปเลย นี่ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้กดมาตรงเพิ่มด้านบนดูนะคะ ว่ารูปมันอาจจะเรียงกันไม่สวยใช่ไหมคะ เราจิ้ม